สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับรายการคุยข่าวเช้ายังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างนั่นเองค่ะ ก็ยังคงนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ในการลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใด เราก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ พลตรียุทธชัยจันทรวิภาค ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมจัดชุดช่วยเหลือประชาชนและกำลังพลจิตอาสา พร้อมเรือท้องแบนติดตั้งเครื่องยนต์ และรถยนต์ตรวจการ เข้าดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับผลกระทบเหตุอุทกภัย เนื่องจากมีฝนตกติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง จากอิทธิพลนะคะความกดอากาศต่ำ โดยการลำเลียงอาหาร เครื่องดำรงชีพเบื้องต้นแก่ชาวบ้าน จากการสำรวจความเสียหาย พบว่าบ้านเรือนประชาชน ถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ หลังคาเรือน ไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บ ทั้งนี้ได้เตรียมความพร้อมด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์เมื่อได้รับการร้องขอต่อไป โดยมีนายนเรศ ธำรงทิพยกุล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ร่วมลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือ และสำรวจความเสียหาย ณ พื้นที่บ้านศพอาว หมู่สี่ ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดช่วยเหลือประชาชน เข้าสำรวจความเสียหายดินสไลด์ปิดทับเส้นทาง บ้านห้วยม่วง ตำบลแม่สวด และเส้นทางบ้านกอมูเดอ บ้านกรอเซโล ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย ยานพาหนะไม่สามารถสัญจรผ่านได้ และเตรียมการช่วยเหลือต่อไป ณ พื้นที่ตำบลแม่สวด และตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านค่ะ ปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด สิบเก้า และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ